Reckon we crash land this puppy there.
นี่เลยละ กัน
Forget that, eh? What do you...
ข้างหน้าเรา
Here comes the old cluster. Reload.
Reloading. Shut it down. Just shut it.
Next ring's a bit of a trot. Enemy squad's dead.
โอ้
มีอีกตี้นะ
อืม โอ้
Someone's got a death wish.
Took out a joker.
Recharging shields.
New kill leader out there.
โอ้
What a go-getter. That was the last one in the squad.
อะไรวะ ทำแบบ nervous มาก
มันยืนหลังประตูถือแมสที
Recharging shield.
<laughs>
แล้วกูก็เปิดเข้ามาเดิน
Juicing me shields.
เดินเอาสปิตไฟยิงอัด เกาะม่วงอาถรรพ์
Five. Last one in owes me a 12 pack.
Next Evo 666 อุ้ย แม็
Extended light mag here.
ไลท์แม็กเยอะจังเลย
กไลท์เยอะมาก ไม่เล็ก
เฮ้ย ไม่แหลก
ไม่เล็ก
ไม่แหลก
ไลท์ก็เยอะ
Light ammo here.
Using a med kit.
โยเซนะแม่เคด
What?
โลเพโลเพ แม่
Check it out. Care package coming in. Arc star out. Letting rip. Reloading. They're shooting at me.
Reloading.
เฮ้เฮ้
Just shut it. Shut it down.
โอ้ฝั่งขวาก็มา
Here comes the old knuckle cluster.
มันมีออปเทนโดดหนีมา
Reloading.
นะกระสุนเฮฟวี่จะหมด แน่ <laughs> ขโมยคิว
Last one's finished. They're all dead now.
อ่าฮะ
Reload.
กด แตก
Clown taken down.
เอาล่วง
Reloading.
Thermite out.
Shut you up real good.
ทุบหรือเปล่าไม่รู้ แต่เอาระเบิดไป
โดนไหม
Down another one.
เอาล้ม
อ้าวโดน
อุ้ยจะล้มแล้วนะล้มแล้วนิดเดียว
อืม
You're better off dead.
อุ้ยลืมเก็บระเบิดมา
อ่ะ แบ่งกันใช้เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> โยนผิดนะ
On you, mate.
I didn't do it for you.
เออ เป็นอะไร
I didn't do it for you บีไนท์กับคนอื่นเขาไม่เป็นไง
ของกูมันเออ
จะอ้วกเฉยหุ่นยนต์อ้วก ฮันนี่
Replicate.
เอ้าหนีอะไรมา
นั่นดิ
Reload.
มันหนีแบบวิ่งตรงเดวเลย แหมโดนแต่โล่
Juicing me shields.
Shields are low. Recharging them.
Joker's shooting at me.
Shut it, skin suit.
Reload. That was the last one in the squad. Recharging me shields.
เขาหนีอะไรไม่รู้ตาลีตาเหลือกมาเลย
อืม
โดนเลยยิงแล้วเหมือนจะไม่สนไม่ควักปืนออกมา <laughs> วิ่งอัดเลย
ไม่สนใจกอดทองงั้นแหละ
มันอีก70ก็จะอัพแล้วอะ
อ๋อ อะ
Clown there. Lucky me.
เอ้ I see it
เปิดอันติแล้วก็สอง <laughs> มองอย่างไกล
<laughs> เออมันซูมได้
มันกำลังวิ่งชิดมา airdrop หรือเปล่าวะ
They're dropping a replicator on us if you care.
งั้นก็รอจุ่ม
ใช่จริงด้วย
Here comes the mother lode.
โอ้
Frag out.
เฮ้ยก่อฟ้าอยู่เลยอะ
ล้มหนึ่ง
Shut it down.
Enemy recharging shield.
แต่ตายแล้ว
Deploying me knuckle cluster. Reloading. Down
เอา
อ้าว เอื้อ
<laughs>
That was the last one.
โมแซมบิกทอง
Until the next one.
สปิดไฟ
Nice kill that, fellas. You kill leader, right?
เอาจริงอันตีเลยมันนั้นใช้ยาก
10 seconds, rings close.
มันต้องเป็นจังหวะแบบได้เข้าแน่ๆ
บางทีมันพังจังหวะตัวเองด้วย
อืม
แบบยิงเขาจะล้มแล้วเรากลับมาก่อนอะไรเงี้ย
We're in the ring,
Clown there.
which means they're coming to us.
Lucky me.
อะ อะ ปีนไม่ได้
อ้าวเหลือสามแล้วก่อน
อ้าวไปตายกันตอนไหนเนี่ย ไม่ได้ดูคิวฟีดเลย
อ้าวเจอแล้ว
อะ
เอ้ามีคนอยู่กับเรา
อ้าว อยู่ข้างล่างเหรอ
แต่งตีนเออ
โอ้นี่ไงใช่ไหมควัน เฮ้ยดังป๊อก
มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย ขึ้นไปทางไหนได้บ้างวะ
ก็มีตรงที่มึงอยู่ยืนอยู่อะแล้วก็ไอ้ข้างหน้านั้น
อ๋อนี่ไง เฮ้ยแต่ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้มันสูง
In progress.
Already in the ring. This is gonna be
แล้วไม่ยิงกันวะ <laughs> ไม่เจอกันเหรอ หรือว่าดูเชิง
ดูเชิงอยู่ป่ะ
เชิงเยอะอะเราอะ
เฮ้ยเสียงคนปีน
ฮันเนี่ย
close. Still have a minute.
ตรงเนี้ย ปีน ถึงปะ
Want to make a massacre?
ปีนไปไหน
We ought to go here.
ถ้าสมมติลงไปข้างล่างแล้วปีนขึ้นมามันถึงป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้มันจะติดคานข้างบนนะ
เหรออ๋อ จะให้ไปแอบดูตรงนั้นซะ หน่อย
What do you say we move here?
Ring's close.
ลองแล้ว
45 seconds.
มันถึงนะแต่มันติดคานแล้วมันเด้งออก ไม่รู้ว่าทำแง่งออกมาทำไม
30 seconds to get inside that ring.
<laughs> จังหวะ เฮ้ย โอ้โหมันแอร์สไตล์
โอ้ อันติมันอันติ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  จะได้เกาะไม่ลด จะได้ไม่ตาย
Reloading.
Reloading.
ไกลมาก
Juicing me shields.
Recharging shield.
Oh, incoming. About to fall, lad.
<laughs> โซนิ่ง
Healing up. Healing right in.
Gonna shut you up. Shut up.
โอ้ย โอ้ยแม่งเฮ้ย
Pick me up.
Enemy down. Recharging my shields.
โอ้ย <laughs> เส้น
One squad left. Let's go crack 'em in two. On your feet, mate.
โอ้ย เออการให้มึงได้ ช็อตกันอีกแล้ว
Reload. Enemy down. Recharging my shields.
อะ
Kill that joker.
อ่ะ
เออ
เออโอ้นึกว่าไม่ทัน
ไปอยู่ไหนกันวะ
มันน่าจะล้มอยู่ข้างใน
อ๋อ วู้
You are the Apex Champions.
นี่แฮะ10 ตัว
<laughs> ไอ้2คิวนี่คือ ที่ช่วยมันข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ไปหล่อยเขาตัวหนึ่ง <laughs> นอกนั้นไม่ได้คิวเลยยิงอย่างเดียว
อ้อย
There's a second squad on us.
มันไม่ชะงักกับมันลงมา มันวิ่งได้เลยอะหัวใจซอย
โอ้ชิต Help
Shut you up real good.
โอ้
เปลี่ยนเกาะไปเพื่อนเอาเกาะกูไป
เออ
Got the banner.
นะมันเดือดขนาดนั้นนะ
งั้นกูไปแล้วนะ <laughs> ไปเชิญโชคกันที่อื่นก็ได้
อืมอืมอืม
<laughs> ลันลิโฮ
Extended light mag here. Level 3.
เจอ
Using a med kit.
อืมมีคนมา
โอ้ my god โอ้ย โดนอีก โอ้ย
Opening fire.
โอ้ help
Death wish. Reloading. Opening fire. Reloading.
ทำไมเป็นเรื่องใครอยู่ข้างล่างนะ
ยังมีครับ
Here.
เออ ช็อตกันไฟช็อตกันไฟ <laughs> ช็อตกันไฟ ขัดแข้งขัดขา
ทำไมมึงไม่ตายสักที
ขัดแข้งขัดขา
เออ
Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on.
เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อมากๆ
ไม่ตายสักทีวะเอ้ยมีคนลงมา
โอ้ my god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  โอ้ยทำไมวันนี้กูลากตาไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยข้างล่างเป็นเกาะม่วง มันม่วงแล้วนี่หว่า เหนียว โอ้ my god โอ้
Someone's gonna pay for that. That ring's closing in, and we're not inside. Hey.
เออ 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 เออ
โอ้ย
โอ้โห ยังอีก อะไรวะเนี่ย
อย่ามาอยู่กับกุ้ง เอ้ยมีคนข้างหน้า เอ้ย
เออ โอ้ยัวเยะ พี่กิ๊ฟอีกแล้ว
เออ
Send help God save us
มีคนอยู่ตรงนี้ อย่าขอโทษ
โอ้
No please let me leave please stop
Spare me Spare me
Replicators on the way, amigos.
God save us Massive อีกแล้วเหรอ
I'm not thanking you.
ถือไปก่อนดีกว่าไม่มีเพื่อน
Piece of advice, amigo. Wanna go faster?
มึงยังปากดีนักเลยวันนั้น I'm not taking you เฉย ไอ้เปรต
เพื่อนสู้อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตช่วยมึง
นี่
R99 here.
โอ้
She's fast like me.
ไปบอกคาสิยาวัด
โอ้แม็ก
Shield here.
ฮะ โอ้
Level 3.
We're in the ring,
nice
which means they're coming to. Don't go thinking I owe you anything.
Extended light mag here. Level 3.
มึงโอนกูเต็มๆเลยวันนั้น
Amigos.
ติดค้างตั้งแต่
มึงหุบปากไปเดี๋ยวนี้นะ
แม่งเอจจี้ใช่ไหมเลย
อ้า
โอ้ย
Charging shields. Come on, come on.
ว้าว
อ้า
Hit the ejector.
เคาะสักหน่อย
Let's go over here.
แมตตีนี่ถึงป่าวะ
น่าจะ ไม่ถึงแหละ ชวบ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  แต่ขึ้นไม่ได้
อ้าวเกาะไม่ได้มีคนเต็มไปหมดเลย
Saw someone.
หันไปไหนก็เจอ
Already in the ring. This is gonna be fun.
เย้ย
อ้า
Check out that care package. Reloading.
Shut 'em up good.
ตรงนี้ก็มี
โอ้ my god
Engaging. Down that one.
Shut up, skin suit.
อ๋อ help
Recharging shields.
อ้าแม่ออกจากที่นี่ ออกจากที่นี่
อ่ะ
ข้างหน้าก็มี
โอ้ยชนต้นไม้ Send help <laughs> ทุกคนอยู่ที่นี่
Charging shields. Come on, come on.
อืม
Someone's got a death wish. Down one.
เอ้าเดี๋ยวตัวเดียวดิ
Reloading.
ใช่
Set, go! Oh, no, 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 no.
อ้านั่นมันอีกที่
Reloading. Shut it down.
Reloading. And that's all.
Getting shot. Someone's got a death wish.
ไปละ เฮ้ย โอ้ย ไอ้ข้างหลังนี่ Send help เออ
Someone's gonna pay for that.
Rings around the corner. We've got 30 seconds.
ข้างหลังนี่นัว
Healing. Oh, this is taking too long.
ไม่เห็นกูใช่ไหมเห็นอยู่แล้วไปแล้ว
10 till ring closes. Reloading. Down that one.
สู้เพื่อนมันตามมาอีกตัวแล้ว เออ
ไม่ให้กูพักบ้างเลยล่ะ
<laughs> ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อน ไปไหนก็เจอ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาขอบคุณครับ และขอบคุณอย่างมากมายสำหรับระดับเจอจรัสอ่ำแสงคุณฟินิกซ์แคสเกม